ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
กองทัพไม่ทนแล้วแม่ทัพภาคที่สองไม่เจรจาหลังเขมรบุกอธิปไตยไทยถี่ส่งสัญญาณเตรียมพร้อมปะทะทันทีเมื่อมีคำสั่ง แม่ทัพภาคที่สองขยับแล้วส่งสัญญาณรอคำสั่งกองทัพเขมรเริ่มผวาหากตุกติกโดนถล่มแน่นอน ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะเรียกได้ว่าในเวลาเพียงแค่ สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะกองทัพเขมรก็ขยับเคลื่อนไหวที่ยิบตั้งแต่ส่งนายพลเนี้ยวงแล้วก็แม่บ้านเข้ามาร้องเพลงชาติปลุกใจที่ปราสาทตาเมือนธมเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์หลังจากนั้นก็มีนักการเมืองทั้งนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของเขมรเดินทางมาไม่ขาดสายจนลามไปถึงการเกิดเพลิงไหม้ที่ศาลารวมใจมิตรภาพหรือศาลาตรีมุขในพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตชายแดนไทยกัมพูชาด้านของตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีคนไทยจำนวนมากต่างก็มองค่ะว่าทำไมกองทัพไทยถึงไม่ขยับบ้างเลยปล่อยให้ฝั่งเขมรขยับกันอย่างเดียวแต่ว่าหารู้ไหมว่าเบื้องหลังกองทัพไทยก็มีการขยับเป็นแบบแผนชัดเจนว่าขณะนี้กองกำลังที่เกี่ยวข้องในบริเวณดังกล่าวพร้อมรับมือหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนยิ่งตอกย้ำความพร้อมเข้าไปใหญ่เมื่อทางด้านของพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองซึ่งมีหน้าที่ดูแลโดยตรงบริเวณพื้นที่ชายแดนฝั่งเขมรได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมและยังสั่งให้มีการรอฟังคำสั่งการขยับตัวแบบชี้ชัดเจนว่าไม่มีถอยแน่นอนโดยมีรายละเอียดบอกว่าตรวจความพร้อมกองพันทหารปืนใหญ่ที่ หนึ่งศูนย์สาม พร้อมเคลื่อนกำลังเข้าที่หมายเมื่อมีคำสั่ง เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองตรวจความพร้อมรบของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ หนึ่งศูนย์สาม ทางด้านบุคคลอาวุธยุทโธปกรณ์อุปกรณ์ประจำกายและยานพาหนะเพื่อความพร้อมเพรียงเป็นแบบแผนเดียวกันในการปฏิบัติภารกิจสำคัญในการดำเนินการยิงสนับสนุนด้วยปืนใหญ่สนามกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเอ็ด และกองบัญชาการช่วยรบที่สองพร้อมกล่าวให้โอวาทกำลังพลในตอนหนึ่งว่าความพร้อมและความเข้มแข็งสามารถปฏิบัติการรบได้ในสถานการณ์ต่างๆและทุกรูปแบบได้อย่างเต็มขีดความสามารถพร้อมในการรองรับภารกิจของกองทัพบกในการปกป้องอธิปไตยของชาติการปฏิบัติในทุกภารกิจให้ทหารทุกนายยึดถือนโยบายของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัดและพร้อมเคลื่อนย้ายกำลังเข้าที่หมายทันทีเมื่อมีคำสั่งการขยับตัวของพลโทบุญสินในครั้งนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะและทางฝั่งเขมรเองก็น่าจะรู้น่าจะเห็นถึงการขยับตัวของแม่ทัพไทยเช่นกัน งานนี้เชื่อได้เลยค่ะว่าต้องมีผวากันบ้างไม่มากก็น้อย
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ